ทำด้วยความขี้เกียจถ้าไม่ทาก็ไม่เห็นความขี้เกียจแต่ทำแล้วประกาศความขี้เกียจออกมามันมากทุกกี่จนะไม่เลยเป็นวัดของใครวัดของเราทุกคนคจาจัดกิเลสตัณหาด้วยข้อวัดปฏิบัตินี้ด้วยกันทุกคนพระพุทธเจ้าทรงมันจัดไว้เพื่ออะไรข้อวัดเราเระเพื่อเราผู้มีกิเลสแต่หหัวใจอยู่นี้ ที่ไหนกันดินมันควรจะเบามือก็ให้เบาปัดกว่าที่ไหนควรหนักก็หนักเีืงเรียกว่าใช้ปัญญากวาดขูดไปหมดจนเป็นหลุมเป็นบ่อไปหมดก็ดูไม่ได้นั่นคือขาดปัญญาความ่อยควรชักแต่ว่าทำพอให้แล้วมือก็เอาใช่ไม่ได้โดยเราทําสิ่งนี้เราทําเพื่อเราต่างหากพระองค์ขัดบัญญัติไว้เพื่อเราไม่ได้บัญญัติไว้เพื่อใบไ,ไม้เพื่อลานวัด แต่ทําไมเราจึงจะต้องไปทําลานวัดเราอยู่กับสถานที่ใดเรารักษาสถานที่น,นั้นเพื่อเป็นการรักษาเราอยู่ในตัวให้เราทราบเาว่าสิ่งล่านี้มีความจําเป็นต่อเราอย่างไรบ้างไม่งั้นก็จะเห็นไม่เห็นความจําเปนน็นตัวเองเลยแล้วสิ่งภายนอกก็เลื่อนเลื่อนเทอะเทอไปหมดเพราะไม่เห็นความจำเป็นของตงนแล้วสิ่งใดๆก็ไม่จําเป็นทั้งนั้นเพราะหลิวแหลกภายในปิดกั้ให้พกักจําไวใ้ให้ดี ผมสอนจริงๆสอนหมู่สอนเพื่อนขอสนใจนะครับไว้แต่และองค์งนี้ผมรับจริงๆด้วยเหตุด้วยผลสอนเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มภูมิความสามารถที่จะสั่งสอนได้การดูหมู่เพื่อนภายในวัดนี้ซึ่งเป็นเหมือนอวัยวะของผมผมดูอย่างละเอยีดยดถีท่วนทุกอย่างเต็มที่กําลังความสมารของผมที่อื่นผมไม่ได้สนใจผมเคยพูดเสมอ ออกนอกวัดไปแล้วใส่แว่นตาดําไปเลยไม่สนใจร้ายช่างทีดีข้างไครไม่สนใจเพราะไม่อยู่ในความรับผิดชอบเราไม่ใช่ผู้ทีให้อวัดสังสอนใครๆเรื่องของเขาสมบัติทองขายของเราแต่นี่มูเพื่อนน้อมกายวาจาใจเข้ามาเพื่อเราเป็นภาระอาจารย์โยมีพันเตโฮหินมีก้อนรับลงโดยอุปาาิกังปฏิบูกังปัสสาวิเกนสัมปารุ เป็นอันว่าพร้อมแล้วทั้งสองฝ่ายตามหลักรมหลักทีไหนเมื่อเป็นเช่นนั้นจึงต้องสั่งสอนหมู่เพื่อนให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอันใดที่เป็นหน้าที่ของตัวเองสอนให้เต็มผูไม่ว่าการสาข้อสงหาสิ่งใดที่มีอยู่ในวัดนี้ไม่ต้องมาขอบอกว่าเป็นของทุกคนผมไม่เคยที่จะสั่งสมอะไรแม้แต่นิดหนึ่งภายในจิตใจเลยพูดตรงๆอย่างนี้เพื่อหมู่เพื่อคณะทั้งนั้นเรารับด้วยเหตุน,นี้เองรับหมู่เพื่อนถ้าพูดถึงเรื่องรัก เรื่องสงวนก็เหมือนอวัยวะอังปมเองเพราะฉะนั้นความเคลื่อนคาดอะไรในพระบรรดาพระเนรที่มาอยู่กับผมทั้งทงที่ไม่น่าจะเ่ินข่านี้มีงรู้สึกสะดุดใจมากนั่นไม่อยากเห็นเพราะเป็นความเสียของผู้นั้นเองเป็นความบกพร่องของผู้นั้นเองทั้งทั้งที่มาศึกษาและสิ่งจำอยากทำไมจึงบกพร่องได้เนี่ยคำว่าความบกพร่องก็มีหลายเนี่ยหลายกระทง อย่างหยาบก็มีอย่างละเอียดก็มีถ้าอย่างละเอียดก็เป็นอีกอย่างหนึ่งถ้ายางหยาบยาบนี่ที่มันดูไม่ได้ไม่ควรจะบกพร้องไม่ควรจะผิดพลาดไปแต่ผิดพลาดไปนี่ดูไม่ได้พลาดกันฟังอย่างถึงใจเจตปฏิบัติให้จริงให้จังทุกสิ่งทุกอย่างเอาเราลองดูสิมาผลนิพพานจะไม่มีจริงเหรอเราจะเป็นโมฆะปิสุไปอย่างนี้ตลอดไปเหรอสิงสมาธิปัญญาพระองค์สอนไม่เพื่อใครมาผลนิพพานสอนไม่เพื่อใครถ้าไม่สอนไม่เพื่อ ผู้ปฏิบัติเป็นสามีกี่ันหรือเป็น,นธรรมานสธรรมปฏิปันโนผู้ปฏิบัติสมควรแก่ธรรมจะเป็นผู้บูชาถากตและในขณะเดียวกันก็เป็นผู้ที่จะส่งไว้เึ่มรรคผลนิพพานไม่นอกเหนือไปจากผู้ปฏิบัติด้วยความตั้งใจนี่แหละทมเหล่านี้ไม่จะเป็นธรรมที่ด้อยกว่ากิเลสเป็นธรรมที่เหเนเหือกิเลสทั้งนั้นถ้าเราจะฟื้นขึ้นมาเพื่อปราบกิเลสภายในใจิตใจของเราตามได้ทั้งนั้น ไม่มีการไม่มีสมัยใดที่จะมาเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติด้วยความดีงามตามหลักของสีธรมาธิปัญญานี้ถ้ากันตั้งใจปฏิบัติเห็นที่มาขุนิพานอยู่ที่ไหนเวลานี้สอนเฉยเฉยเฉยประโยชน์อะไรเหมือนมาพูดเล่นวาสมาธิคือความสงบใจว่าสงบยังไงทำยังไงใจเองสงบจิตไม่เคยบังคับตนให้พอมันกิเลสจะด,ดิ้นบ้างเลย ไอเราดิ้นตายซะก่อนแล้วกิเลสจะไม่ดิ้นประกอบความภาคเพียรนิดหน่อยกลัวแต่จะตายกลัวแต่จะตายแบกตั้งแต่ความตายตลอดเวลานั่นแหละมันไม่นมีเวลาสลัดได้ถ้าสลัดกิเลสไม่ได้ก็สลัดความตายไม่ได้ถ้าสลัดกิเลสไม่ได้ก็สลัดความทุกข์ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกก็ทุกทุกเพื่อจะถอดถอนกิเลสออกจากหัวใจเหมือนกันถอดหัวหนามออกจากฝ่าเท้าเราเนี่ยเอาทุกก็ทุกไปเมื่อจะปล่อยหัวหนามมัน ฝังจมอยู่ในเท้านี้แล้วมันจะเลอะไปหมดเสียไปหมดทั้งเท้าและอวัยวะส่วนอื่นพอเสียไปด้วยนั่นเมื่อเป็นเช่นนั้นเจ็บขนาดไหนก็ต้องเอาออก็นได้หัวหนามน,นั้นเนี่ยเลืมันจะลึกขนาดไหนมันไม่เลยพวกหัวใจถอนออกมันจนได้นี่มันจะทําให้เสียไปหลายภพหลายชาติมตี้งแต่ความทุกข์ความทรมานเราเคยมาแล้ว้งแต่ในชาตินี้ก็พออยู่แล้วไม่ต้องไปหาเรื่องอดีตอนาคตที่ไหนฝังลงที่ใจนี่เป็นปัจจุบันนี้แล้วมันจะกระจายไปหมด เรื่องอดีตนะครับขอให้กําหนดค่าที่เด็ดรวมตัวลงไปรวมตัวลงไปเถอะเราจะเห็นเรื่องภบเรื่องชาติทุกอย่างอยู่ในหัวใจนี้เลยโดยไม่ต้องไปคาดไปคเนใครจะพูดที่ไหนไม่ต้องสนใจขอให้บู้ด้วยปัจจตังของเราเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนแล้วว่าปัจจตังมีตบูวิโยหีนะฉันที่จะโกผู้ปฏิบัติจะพึงรู้เองเห็นเองเนี่ยแล้วสอนใครถ้าไม่สอนผู้ปฏิบัติคือพวกเราเนี่เอาให้จริงให้จังเลย มันทาไมมันไม่สงบจิตเป็นเพ่อะหิไหลเป็นพ่อปล่อยเป็นพ่อลอยลงตั้งหน้าตั้งตาม,มุ่งบังคับมันเอาให้มันจริงมันจังให้มันเห็นเหตุเห็นผลเอามันจะคิดไปไหนตามมันจริงๆงนี่ถ้าตั้งหน้าตั้งตาตามความคิดนี่ความคิดก็ไปไม่รอดเนะพราะเหตุผลตามต้อนจนได้แล้วสงบตัวเข้ามานี่ระการหนึ่งหลายระการคําว่าปัญญาพรหมสมาธิคือปัญญาไปต,ต้อนจิตที่มันคึกกระนองให้เข้า สู่ความสงบหมาบราบเป็นความสงบขึ้นมาถ้ากิเลสมอบเท่านั้นมันก็เป็นความสุขเป็นอย่างสมาธิก็คือกิเลสมันสงบตัวเห็นได้กิเลสที่สงบตัวสงบตัวได้ด้วยอารมณ์แห่างบริกรรมภาวนาดูวความมีสติสงบด้วยวิธีการปราบกิเลสด้วยปัญญาให้ทันกับมันมันสงบได้ทั้งสองอย่างแต่ปัญญานี่เป็นสิ่งที่อาจฐานมากเวลาปราบลงได้แล้วแล้วได้คติได้ตัวอย่างอันสาคัญสาคัญ นั้นการถอนกิเลสถอนกิเลสบางประเภททั้งถอนได้ในขณนะนั้นด้วยก็มีเป็นที่เข้าใจเป็นหลักของใจในการปฏิบัติต่อไปตัวเองเกิดความกล้าหาญชามชัยไม่กระทบสะทานเมื่อปัญญาได้เดินถึงไหนได้เข้าใจถึงไหนแล้วเป็นการส่งเสริมสติกํกลังหรือความสามารถของเราความอา่านของเราให้เพิ่มขึ้นโดยลําดับน,นั่นเงสงบในขั้นสมาธิธรรมดาด้วยการรวมสมสถะเป็นอีกอย่างหนึ่ง ถึงการที่จะท้าปัญญาก็ฟาดมันลงไปเลยเราสงวนไม่ทําใหม่เอาให้จริงให้จังเราอยากได้ยินหมู่เพื่อนพูดถึงเรื่องสมาธิเป็นอย่างนั้นปัญญาเป็นอย่างนี้เหลือเกินนะอยากกลางสมที่เราตั้งใจสม้อหมูเ่เพื่อนด้วยความใส่ความจริงที่ได้เข้าใจจากพ่อการปฏิบัติมามา,มากน้อยเกินเลยได้ทอดออกมาหมดไม่มีกางลี้ลับแม้แต่น้อยหนึ่งแน่น้อยหนึ่งเลยข้าหมูเ่เพื่อนเพราะอยากเห็น พระที่ทรงมรรคทรงผลนิพพานภายในใจเราได้ยินตั้งแต่ชื่อได้ยินแต่ข่าวแต่ข่าวทั้งพูดในข้างพุทธการอ,องค์นั้นสําเร็จมรรคผลอยู่ที่ั่นองค์นั้นสําเร็จโสดาน,นั้์สาเร็จสกิทาานนั้สําเร็จอราหารัสละหันอยู่ที่เขาลูกนั้นอยู่ป่านั้นอยู่ในถ้านั้นถ้านีอ้องค์นั้นออกมาจากตระกูลนั้นองค์นี้ออกมาจากตระกูลพระชามหะขสัตริฐีวลีพ่อค้าประชาชนพ คนธรรมดาออกมาแล้วสําเร็จมาผลนิพพานนิพพานเหมือนกับท่านมาตักเอาตกอาัตกเอาความจริงท่านทาแทบตายด้วยกันนั่นแหละเราไม่เห็นประโยชน์แห่งความเพียนน้องท่านเราไปม,มองตั้งแต่ต้นไม้ที่ดอกผลของมาน,นุา่นเราไม่มองดูต้นของมันว่ามันรับอาหารอย่างไรที่เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงลำต้นพอที่จะผลิดอกออกผลขึ้นมาให้เรารับน่ะเราต้องดูลําต้นของมันดิต้นไม้ประเภทนี้มันชอบปุ๋ยชนิดใดาอาหารชนิดใดเนี่ยมันถึงทีบบบผลิดอกออกผลหลกหนาหนักขนาเนี่ย แล้วมาผลนิพพานก็ต้องอาศัยปุ๋ยคือความภาคเพียรเหมือนกันอชนิดใดปุ๋ยชนิดใดความเพียรประเภทใดประเภทหนุนด้วยสติประเภทหนุนด้วยปัญญาหรือประเภทหนุนด้วยความสมถะแล้วก็พิจารณาที่มีแต่ปุ๋ยเท่านั้นที่จะหล่อเลี้ยงมาผลนิพพานตากฏขึ้นภายในจิตใจยินแต่ข่าวตอน้เฉยหาเราไม่ได้ยินเลยจะว่าไงทรงผ้าเหลืองไม่ว่าเปล่า ิ่นก็ดี่งจชื่อว่าถิน่นมันเป็นข้อหนักแน่นภายในใจเลยสมาธิทีก็หาความหนักแน่นหาความสงมบยเย็นเป็นถูกไม่ได้แล้วทําไงมรรคผลนิพพานจะเกิดขึ้นได้อย่างไงมรรคหมายถึงว่าทางน้ำเมืองที่ถูกต้องแล้วไม่ว่ารมรรคขั้นใดผลก็คือว่าสิ่งที่ยอมรับกันแล้วจากมรรคคือเหตุในปฏิบัติมาถึงขนาดนี้แล้วเป็นลำลำดับจนกระทั่งถึงอาหารตะผลพ้นไปจาก มรรคปฏิวัตานี้ไม่ได้เลยแล้าทำการปฏิบัติอย่าไปคำนึงคำนวณคาดโน้นคาดนี้ว่าผลพานอยู่ที่ไหนที่ไหนทุกมันอยู่ที่ไหนเวลานี้ทุกซึ่งเป็นตัวผลนั่นเกิดขึ้นจากกิเลสมันผู้ผิดขึ้นมามันอยู่ที่ไหนกิเลสมันก็อยู่ที่นั่นเองมันผิดขึ้นมาที่นั่นผิดขึ้นมาที่ดวงใจค้นลงไปที่ตรงนี้ไป็นก็เป็นตากรตจายเนค้าวที่จะมอบกันเอากันเต็มเม็ดเต็มหน่อยแล้วฟาดกันลงไปอย่าถอยหลังนั่นเรียกือว่าลูกขีดตถาคต ไม่มีอันใดที่จะเลิศในโลกนี้ยิ่งกว่าจิตที่ต่อสู้กับกิเลด้วยปัญญาแล้วได้จิตเป็นมหาสมบัติอันบริสุทธิ์ขึ้นมาภายในจิตใจอาวที่นี่ชมไปจนอนันตาก,การไม่ต้องมายุ่งเหยือวุ่นวายอีกแล้วงานนี้แม้จะเป็นงานหนักก็มีเวลาเวลาที่จะยุติกันได้ไม่เหมือนงานทางโลกโลกนี่ใครเกิดมาก็ทําอย่างนั้นแหละตั้งแต่เล็กจนโตจนกระทั่งตายไปแล้วงานก็ยังไม่ว่า ตายจากงานจากการไปส่วนงานอันนี้เอาทําลงไปหนักขนาดไหนพลาดลไปเวลาถึงจุดหมายปลายทางแล้วเลิกแล้วกันจริงๆไม่มีกิเลสตัวใดที่จะมาเกาะควรจิตใจให้ต้องทํางานเพื่อตอบถอนกิเลสตั่นอีกต่อไปได้ทำจริงดีผมพมุทีตังพรหมัจรริย์ยังพรหมจจรย์ไมได้อยู่จบแล้วเนี่่านบอกพูดง่ายว่าจบงานแล้วงานเพื่อปราบปรามทีอ่ตอบถอนกิเลสจบสิ้นลงไปแล้วด้วยประโยชน์ความเพียร อันสุดท้ายอันนี้คือมหาสติปัญญามหาสติมหาปัญญากระตังกระเรียงสิ่งที่ความเพียรที่ควรจะทํางานที่ควรจะทําได้ทำสั้ง็จ่รุ่งร่วงลงไปเรียบร้อยแล้วนาปรังอิสตายาติปัญชาาติกิจอื่นที่จะต้องทําให้ยิ่งกว่านี้งานอื่นที่จะต้องทาให้ยิ่งกว่านี้อีกไม่มีงานที่ยิ่งที่สุดทุกข์ที่สุดลําบากที่สุดก็คืองานอันนี้ผลที่เลิศที่สุดก็คือผลอันนี้นะลงตรงนี้ เราพูดไปแล้วในอาทิตตะอริยาสุก็มีอน,นันตตาลักษณะสุก็มีในธรรมจักปรปวัตตนานสุก็มีท่านพูดถึงเรื่องผลต้นท่านก็พูดถึงเรื่องเหตุเป็นธรรมจกรักรปปัฏฐานุขทีหลังโคบนันดาพิเกเรดูข้างอเดียสจางชาติจินดุข้าชาลาปิดุข้า,า,นขาเนี่ยต้นเห็นทุกข์มันเกิดขึ้นจากอะไรก็บอกไว้ เวลาเกิดทุกเวลาเกิดพบก,กับชาติั้แล้วทุกมันเกิดเป็นทุกขชาติ็ปลูกข้าดิ่เกิดก็เป็นทุกชราก็เป็นทุกมานำเป็นลูขงังเวลาจะตายก็เป็นทุกเนี่ยเรานบอกเนี่ยทุกขงังท่านบอกว่าทุกขังเป็นอย่างนี้นี่ท่านบอกตั้งแต่เพียงร่างกายนะนี่นะความเป็นทุกข์ใจซึ่งแนบอยู่ในนั้นท่านอธิบายแต่ให้บึงทราบว่าใจนั่นแหละเป็นตัวปกนประวัยที่สุดเลยในขณะคนจะตายไม่มีสติสตังยับยับ้งไว้แล้ว เป็นบ้าไปเลยเพราะความทุกข์มันเหนืออมากกว่าแรงเหนื้อเหนื้อสติเกินกว่าสติปัญญาที่จะตามทันจิตในวันที่จะตัง้งฐานทุกข์ได้ท,ทั้งเพงเดียวาชาติปีลูาชาติปีลูกาวนนำปีลูกังถ้าคุสรุปความแล้วทั้งจิตใจปัญญป,ปาณาขั้นทาดูข้างทั้งเมื่อสรุปความลงแล้วก็คือขันท้าห้าเป็นกองทุกข์ขันท่าห้าถึงมีจะมีอะไรก็รูปประขันเป็นสำคัญเวทนาขันแสดงตัวขึ้นมาต่อไปก็เหมือนกัน ปุถุโนสมุทัยก็ยาลังกทาปุโนผู้การนิริระฆะสหกตาตัตตตะราพินัญมีนีนี่ตัวผิดทุกขึ้นมาอการมตัิฐานพระวัตนามยุทะวัตถนาไปมนสัาสา้มขันต์ก็บอกแล้วอืที่สามนิรโรธโยตัายีวัตถนายาเซสวิรากะยิรากะนิโรธาอ่ามิโรมิโรนิรา,รา,โ,าโคจารโคเปนิสุโกมุติอนารโย ต,ตัดไปหมดที่เลสประเภททั้งสามนี่ตัดเอาหมดเป็นอนา,ายโยหาความอะไรไม่ได้นี่นิโรธมากระเสยดงคืออะไรท่านก็บอกแล้วสมาธิสมาธิขจงกระทั้งสมาธินี้เครื่องมือปราบที่เลสนะท่านบอกว่าเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอน,น,ตอนในอริอาย,ยาจัดหรือว่าในธรรมาจักรกับพระรสูตร ภาวนาได้ยังไน,นแต่วิธีการที่จะปฏิบัติต่อิ่งวันนี้เราจะปฏิบัติอย่างไงก็อย่างที่อธิบายให้ฟังนีค้นลงไปให้มันเห็นเรื่องความทุกข์นั่นมันจะทุกข์มากน้อยเพียงไรขอให้เล็งความจริงยาเล็งถึงเรื่องทุกข์ว่าเป็นทุกข์ต่อเรามากน้อยอย่างนั้นจะไม่เข้าใจในวิธีการแต่พิจารณาทุกข์ให้เห็นความจริงทั้งตัวสมุท,ทัยคือความยึดมัน่นถือมั่นสําคัญผิดที่จะทําให้ทุกข์กำเนิดนแรงขึ้นมาและวจะเกิดความท้อถอยเพราะสติปัญญาไม่ทัน ค้นตามความจริงมันลงไปทุกข์มีมากน้อยเพียงไรก็เห็นตามความจริงของทุกข์มันเกิดขึ้นจากอะไรมันอาศัยกายเกิดขึ้นเหมือนกับว่ากายนีนยน้เป็นเชื้อไฟอย่างฟืนเป็นเชื้อไฟไฟเหมือนลุกไหมฟืนนั้นแล้วแสดงเปลวออกมาความร้อนออกมามเป็นทุกขเวทนาอา้าวปัญญาพิจารณาสอดแทรกไปให้มันเห็นทุกแง่ทุกมุมดูให้มันเห็นชัด ว่าอะไรเป็นทุกเนื้อหรือหนังหรือเอ็นหรือกระดูกหรือส่วนใดเป็นทุกดูให้มันเห็นชัดเจนล้วงแยกมาดูตัวทุกอีกทุกมันเป็นรูปลักษณะอย่างไรมันเป็นนามธรรมไม่มีรูปลักษณะหนังเือเ็นกระดูกเป็นต้นมันเป็นรูปเป็นลักษณะสีสันดานมันผิดกันคนละอย่างละอย่างแยกดูให้ดีให้มันเห็นชัดแยกกายแยกเวทนาให้เห็นชัดอย่างนี้แล้วใครเป็นคนไปสําคัญมันหมายไปยึดมันทิ่งเอานี้มันมีอยู่ดั้งเดิมตั้งแต่วันเกิดมา ตายแล้วเอาไปเผาไฟก็แล้วเอาไปฝังดินก็แล้วมันไม่เห็นร้องเห็นครางอะไรเพราะตัวทุกข์ก to to ไม่มีเนื่องจากจิตไม่มีแต่อาการอันนี <fluid. ament> <del> so ้มันเกิดขึ้นจากจิตทุกขเวทนาเมื่อจิตพิจารณารู้อาการของตัวเองแล้วมันก็ปล่อยจิตหลงอาการของตัวเองนะพอเข้าใจแล้วมันต็หดตัวเข้ามาตายก็เป็นกายเป็นความจริงอันหนึ่งเวทนาคือทุกขเวทนาเป็นต้นก็เป็นความจริงอันหนึ่งจิตก็เป็นความจริงอันหนึ่ง ด้วยการพิจารณาชอบแล้วโดวยทางปัญญานี่ต่างอันต่างจริงเข้าทาลายอะไรกันไม่ได้ที่นี่ถึงทุกจนขนาดที่ว่ามันจะแตกไปในขณะนั้นก็ตามจิตก,ก็ไม่หวังเพราะต่างอันต่างจริงแล้วไม่กระทบกันนี่หละจริงด้วยปัญญาจริงอย่างนี้นี่ท่านว่ามัชฌิมาปฏิปทา,าแล้วทุกก็ดับไปทุกทางใจดับไปส่วนทุกทางร่างกายมันจะดับไปก็ไปเรื่องของมันมันไม่ดับมันก็มีอยู่ตามความจริงของมัน ่วนทุกข์ที่เกิดขึ้นจากสมุท,มทัยนี่ดับเช่นสัญญาอารมณ์ความสำคัญ,ญมันหมายว่าทุกข์เป็นอยู่ที่น,นั่นที่นี่นี่ดับทุกข์ทางใจก็ดับเพราะอำนาจของปัญญาเห็นพิจะมณายอย่างนี้เวลาพิจารณาให้มันเห็นตามความจริงมันจะเป็นขนาดไหนอย่าไปกลัวตายความตายก็เป็นสตจธรรมอันหนึ่งอะไรตายพศหาเรื่องความตายอีกนะ ดินน้ำลมไปเวลาแตกไปอยู่ในร่างกายเงล่านี้คือดินน้ำลมไปประชุมกันเวลาแตกไปแล้วน้ำไปเป็นน้ำลมไปลมไปลมไปไไใจก็เป็นใจยิ่งเด่นยิ่งชัดขึ้นมาแล้วใจมันตายได้ไหดินน้ำลมไปมันก็ไม่เห็นตายสลายจากความผสมนี้ลงไปก็ไปสู่ธาตุเดิมของเขา ok เนี่มันโกหกกันแน่พอเข้าใจถึงใจแล้วเป็นอย่างนั้นนะโอ,อ้โหมันโกหกกัน ok นะพูดท้มันถึงใจความจริงก็ไม่มีใครโกหกใครแล้วก็พูด,ด้วยความมุ่งหลงสาคัญตวงกันทั้งนั้นแหละ ม,มีเจตนาที่จะโกหกกันแต่เวลาเราพิจารณาไปเห็นความจริงอย่างประจักษ์ในใจแล้วมันนักอุดทานขึ้นมาภายในจิตโอ้โหนี่มันโกหกกันกลัวตายนะกลัวอะไรนี่กลัวรมกลัวแรงนี่เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วอาจะตายก็ตายสนะิความจริงมันอยู่กับหัวใจนี่แล้วอะไรจะตายก็ตายหัวใจมันไม่ตายมันมยิ่งรู้ชัดเนะจริญรู้ชัดเจนขึ้นมาอาหารท่าทางที่ยี่ เราได้ไปฏิบัติแล้วสามารถพูดให้หมู่เพื่อนฟังอย่างเต็มหัวใจเต็มปากด้วยเพราะเคยพิจารณาแล้วเวลามันรอบมันรอบจริงจเมื่อมันได้รอบถึงขนาดน,นี้แล้วไม่มีอะไรที่จะอัศจรรย์เท่าสิดก,กายก็เป็นกายเวทนาก็เป็นเวทนาเอามันจะดับก็ดับไปเวทนาทางร่างกายมันไม่ดับมันก็อยู่ที่นั่นไม่สามารถที่จะเข้าแทรกสูจกกงจิตใจเลยจิตก็เป็นความจริง อันหนึ่งวทนาเป็นความจริงหนึ่งกายเป็นความจริงเนหนึ่งต่างอันต่างจริงต่างอันก็ไม่กระทบกันเพราะต่างอันต่างจริงประการหนึ่งประการหนึ่งวทนามันก็ดับของมันไปจิตกร็ระงับการคิดการปรุงอะไรอยู่เป็นเอกเทศของตนโดยความอัศจรรย์ในตัวเองและอาหารด้วยในขณะนั้นสง่าผ่าเผยเต็มที่เพราะจิตได้ถึงความจริงด้วยปัญญาต้องมีความสงาา่าผ่าเผยมีความอากล้าหาญถอนขึ้นมาแล้วก็ยังมีความกระยิงยิ่งย่องอยู่ตลอดเวลา มีอนนานาจของปัญญาทําให้เกิดความากล้าหาญชาญชัยได้อย่างนี้เพราะนั้กปฏิบัติที่ได้เห็นความจริงแล้วจึงไม่ถอยหลังตายก็ตายเถอนะนะเพราะความตายได้พิจารณาแล้วอย่างนอบพ่อหนึ่งความตายเป็นของจริงตามหลักธรรมชาติสองความตายมันมีอยู่ที่ไหนวะจิตมีปัจฉาที่ไหนจิตผู้ที่กลัวตายกลัวตายมันไม่เห็นตายนี่นะมันยิ่งรู้ยิ่งเด่นมันตายได้อย่างไรเนี่ยรู้ชาติอย่างนี้เพียงเท่านี้ก็ได้ละ ถ้าลงเราพิจารณาได้หลักสักวันหนึ่งเท่านั้นที่นี่จะอาฐานเต็มที่ทีเดียวเรื่องความตายเป็นเรื่องเล็กนิดเดียวความจริงที่ประจักษ์ด้วยปัญญานั้นเป็นเรื่องใหญ่โตมากมีความอาฐานมากมีความสง่ารเผยมากทีเดียวถึงเวลาเป็นจะเป็นจะตายนี่ก็ไม่สะทกสะทานนี่เป็นหลักปัจจุบันที่เป็นสักขีพยานกันด้วยการพิจารณาเห็นชันแล้วเวลานี้ เวลาตายมันจะเวทนาหน้าไหนามาหลอกเราว่ามันก็เวทนาเรื่องหรือเวทนาเหล่านี้นัที่จะด,ดอหรือที่จะอยู่ดดเวลานี้เราได้พิจารณาแล้วรู้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างด้วยปัญญาของเรามันจึงไม่จะตกสถานขณะที่จะหมดลมหายใจมันก็ไม่จะตกสถานหมดเพราะไม่ตื่นเมื่อมันจริงก็มันไม่ตื่นตื่นเต้นไม่ตกใจเสียอกเสียใจถ้าจิตมันลงเลยพิจารณาแบบนั้นแล้วต้องได้หลักได้ฐานภายในจิตใจแล้ว เก้าหน้าไปเรื่อยๆมือมีหลักเกณฑ์แล้วมันต้องมีความอดาฐานร่าเลยขมักขม่นเข้มแข็งต่อความภาคความเพลียรเอาที่เอาให้เห็นคือของจริงนี่อยู่กับทุกคนน่เราไม่จะเป็นคนอาภัพนอกจากความขี้เกียจมันทาให้เราอาภัพสมาธิมันก็ไม่ตากดเพราะความขี้เกียจเหยียดยั่นทําลายไว้ทาลาย,ลายสมาธิเกิดไม่ได้สังสม ความพยายมนมันเพียงขึ้นมาความหนักเอาเบาสู้เป็นก็เป็นตายก็ตายพลาดเข้าไปอยู่ดีสมาธิมันจะทนได้หรือจะเป็นสมาธิประเภทใดขอให้รู้กับใจเราเถิดอย่าไปคาดไปหมายมนะัเรื่องจิตสงบสงบแบบไหนอันจะรู้ในตัวหของเราเองหรือความคาดหมายไม่เกิดประโยชน์แต่สิ่งที่ประจักษ์กับตนด้วยความเพียรต้องตนซึ่งเป็นตัวเหตุให้เกิดสมาธินี้เราจะรู้เองทั้งตัวเหตุคือการดาเนินทั้งผลที่ประจักษ์ในเวลานั้นสงบแบบไหนไหมั่งอะมันรู้ได้ชัด ไม่ต้องถามใครอันนี้สายเราเป็นอย่างนี้รู้อย่างนี้พอใจกับความเป็นอย่างนี้ของเรามันรู้นี้คือจิตเป็นสมาธิของเราเป็นอย่างนี้เองการนียของเรานะทั้งก็เล่นเข้าไปเล่นเข้าไปติดนาใดที่มันเป็นค่าสิทธิตอทธรรมให้รีบสลัดปัดทิ้งยาไป็เสียดายติวชื่อว่าเป็นนักต่อสู้เราเป็นภูรากเป็นผู้สงวนจิตใจคือสงวนธรรมนั่นเอง าให้ดีเอาให้จริงจังตั้งใจก็คพุปฏิบัติให้เดชทรงมากทรงผลเวลาตายก็ให้ตายอย่างแบบสง่าผ่าเผยแบบไม่ขาดทุนศูนดอกไปไหนม่มีแต่เรื่องด่างกายชลายลงไปธรรมดาจิตใจที่สลัดปัดทิ้งทุกถิ่นทุกอย่างตั้งแต่ยังมีชีวิตยอยู่แล้วจะพักห่วงอันไรอันนาลโยจะเสีเออหายห่วงสัถีีจะอุาปาทิเสจะนิพพาน ยังต้องรับผิดชอบในขันจิตหลุดพ้นแล้วก็ยังต้องรับผิดชอบพาอยู่พากินพาหลับพานอนพายืนพาเดินพาขับพาถ่ายยุ่งถึงแต่ลุ่งถ่ายลงขันอยู่ตลอดเวลาแม้จิตใจจะมายึดมั่นถือมั่นแต่ความรับผิดชอบซึ่งเป็นสัมผัสจุของจิตที่มีอยู่ด้วยกันร,ระหว่างการรับผิดมันก็ต้องในปฏิบัติไปอย่างนั้นเลยพอมันถึงการของมันแล้วก็สลัดพัวลงไปเลยเออสบายเสียที ตั้งแต่นี้ต่อไปอน,นุปาทิเสสาิพานเป็นอันว่าสิ้นกันกับเรื่องสมมุติตั้งแต่บัดนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการเรื่องับฐานที่ร่ำเวลาอากาลิโกฟังแต่ว่างันเกิดกาลิกาิตอกาลิการรมก็หมายถึงใจงที่บริสุทธิ์นั่นแหละเอาละเอางี้ก่อนท่านปรญญาที่บ้านพูดรู้แล้วรู้สึงคน